2 0 0
มา สวัสดีครับ เป็นยังเฮ็ดยัง อ๋อ
ข้าว
ได้เดี๋ยวไลฟ์สดแป๊บนึง
ไล่สดพูดนี่นะ
สวัสดีครับ
2
มาเจอกันที่สนามพุทธบูชานะครับเป็นป๋า
1 0
ทัดนะครับแลกข้ามกับพี่อ้วนเสือส้มฝั่งนั้นนะครับเสือส้มนะครับปาดยาวๆมาครับ ติดข้ามไปนะครับลากเองครับปาดลูกนี้ ปาดแรงๆไปอีกเรียบร้อยเมื่อกี้ไม่จมเท่าไหร่นะครับคราวนี้จมเลยครับ สำหรับกางเกงแดงเสื้อดำนี่เป็นป๋าไก่นะครับ
2 0 1
เพชรเกษมนะครับ668นะครับประจำอยู่ที่นั่นนะโอ้48นะครับ
ออก
ประจำอยู่เพชรเกษม48นะครับแถวบางว่านี่แหละครับ
2 1 1
1-1นะครับ ป๋าทัดนี่ก็ประจำไปทั่วครับ
ได้แต้ม
แถวศรีนครินทร์นะครับ แถวสุขุมวิทแถวบางจากนี่ครับแถวนี้แหละครับ
2 2-1
ยะลาชัดเจนไอเตี้ยครับขอบคุณครับที่เป็น FC นะครับ
เปลี่ยนส่ง
จะพยายาม ปรับภูมิทัศน์ให้ แจมให้
2 1 2
มันนอนไปใช่ไหม โอ้ย โทษที โอเคครับ อ่ะ
2 2-1
ปาดมาโดนนะครับ โอ้โหลูกนี้ลูกอะไรนี่ครับ
เปลี่ยนส่ง
ถ้าที่ บ้านผมสมัยหัดตะกร้อใหม่เขาเรียกลูกสุนัขเยี่ยวครับ
2 1-2
ลูกหมาเยี่ยวครับเขาบอก ฟาวไหมครับ
9
น่าจะฟาวอยู่ดอกไอ้อ้วนถ้าข่อยอยู่ไกลไปนี่ข่อยยังเห็นอยู่
2 2-2
2-2ครับโยงหลังไปครับ พี่อ้วนเปิดพี่หวันยกซ้ายหมุนเลยปาดลูกนี้ คนแก่ต้องเตะสนามล่มๆเหมือนกันเย็นๆนี้นะครับ
2 2-2
ไอ้หมูไปมั่ว หน้าห้าน บ่แมน หมูนักข่าวนะครับลงยกให้แปะไปแล้วเมื่อกี้นี่แลกข้ามหัวแปะกับ
ได้แต้ม
อาจารย์ต้นนะครับ ชนะไปนะครับอาจารย์ต้นคู่กับ
2 3-2
ป๋าชัยยาพัฒนาการ สวนหัวไม่ได้ครับลูกนี้ครับปาดเจอปาดครับลูกวันนี้ครับมาเจอกันครับความอ้วนความอะไรก็สูสีกันนะครับ
เรียนส่ง
ความสูงก็สูสีกันนะครับฝั่งนี้กับฝั่งโน้นแต่ไม่สูสีตรงที่อายุนะครับฝั่งนี้ต่ออายุให้นะครับ
พร้อม2-3
น้องไผ่ไปใส่คือบ่เห็นออกงานครับ
เปลี่ยน
ไอเตี้ยเลย ช่วงนี้เขาเก็บตัวทีมชาติครับ
พร้อม3-2
ไปใส่ ก็ คู่นี้เขียวอย่างเดียวนะครับ
พร้อม2-3
2-3ครับผ่ากลางไปครับพี่หวันยกว่าไงครับเขียวได้ไหมยังเขียวได้อีกนะครับได้ไหมพี่ทัศน์ โอ้โห ลูกนี้มันสูสีตรงว่าการในการ แลกเสิร์ฟครับ
พร้อม3-2
3-2เอ้าฝั่งนู้นนำเหรอ เอาอีกแล้ว ดี
ออก
ออกนิดนึงครับ4แล้วครับ
พร้อม4-2
4-2ครับ นำ2แต้มครับ โอ้ยกงามครับลูกนี้เฮ้ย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  เหนียวครับ โอ้โห ยกดีครับ2ลูกนี้
พร้อม2-4
2-4ครับ โอ้โห เสียอาการแล้วครับยังมาทันนะครับ ก็ไปอมรชัยเหรอครับ ไปครับอมรชัยไปครับ
พร้อม4-2
ช่วงนี้ไม่เห็นหน้านะเจ้าไผ่อะไม่รู้หายหัวไปไหนนะครับ ไปหากินแถวป่ากระถินทางไหนไม่รู้ครับหากินพม่านะครับ
ได้แต้ม พร้อม5-2
โอ้โหลูกนี้ครับ
พร้อม2-5
2-5ครับ โอ้เสิร์ฟลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
เสิร์ฟแม่นจริงๆครับลูกนี้ครับ3-5ครับแต้มครับ
พร้อม3-5
ป๋าทัดได้เสิร์ฟครับ โยงหลังไปอีกครับเปิดหัวมาหน้าเน็ตให้หน้าเน็ตให้เร็วๆเร็วๆโอ
ดี้
ยลูกนี้ครับ ใส่สายมาลงมุมพอดีครับ น้ำแรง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 หมดพอดีครับ
พร้อม5-3
เปิดครับปลาไก่ยกหน้าเน็ตไหม ปาดไปนะครับโอ้โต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 โอ้โหเก่งมากเลยครับ โอ้โห ปาดลูกนี้ครับเน้นน้ำหนักแล้วครับ เพิ่มน้ำหนักแล้วครับ อ๋อเสิร์ฟได้หมดครับ
พร้อม3-5
โอ้โหเสิร์ฟปลาไก่ครับ
ได้แต้ม
5-5นะครับ
คุณอย่ามองไฟครับคุณเคยไปเตะในป่าใช่ไหมคุณป๋า มองไฟนะเขาเสือมา
ช่วงนี้ปลาเตี้ยพร้อมออกทะเลนะฮ่า ใช่ใช่
พร้อม
ความช่วงนี้ไม่ดีครับ
4-5
ตอนนี้กลัว นักกีฬาจีบเตะนี่กลัวผมกลัวมากเลยครับตอนนี้ไม่อยากพยายามหลีกเลี่ยงครับ ไม่จำเป็นจะไม่บุกครับได้ไหมได้ช่วยหน่อยโอ้โห
ได้แต้มพร้อม5-5
5-5ครับโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ครับ
เดียวเดียวหรือก็บัดเดียว
ฮะ
เดียวหรือก็เอา
ไปใส่กะ เดี๋ยวนี้ไหน
พร้อม5-5
โอ้ขอครับลูกเสิร์ฟเจ้าอะไรดอก ขอสิครับลูกเสิร์ฟเจ้าได้บ่เจ้าเสิร์ฟมาวันฟ้าปิ่น
เขาไปเขาแตกจากลูกนั่นนะ
พร้อม 5-5
วันไหนว่างไปชาอุทิศกันครับ อ๋อกระติบเหรอ เดี๋ยวทักไปนะครับ สำหรับ เหลี่ยมนะครับ
พร้อม5-5
5-5ครับ โอ้โหพี่ไก่เช็คตะกร้อตรงนี้ครับ
ออก
มันรับไม่ได้
พร้อม5 ต่อ 5
5-5ครับ ไปไหนครับ
ป้าเจ๊
โอ้โหลูก
ลงอมอนใช่
ฮะ
เจ๊ลงไปอมอนใช่
ก็ล้อบักเหลือเตะนี่เราก็จะว่าไป
พร้อม5 ต่อ
ฮะ
5
กติเตะตอนแดดลงหมดตัว โอ้โหลูกนี้ครับ <laughs> เหยียบยัดตัวเลยครับ
พร้อม5 ต่อ 5
5-5ครับ โอ้โหตั้งลำรอเลยครับเอาไม่อยู่ครับลูกนี้ครับ
ม่วนผมไม่ม่วนไป
คู่ต่อไปไงเทพผู้ใดปราชาติป่ะ
ลงอ่ะ
มีใครเตะป่ะ คู่ต่อไป
พร้อม 5ต่อ 5
อาเจ๊ของเก่ามิ้วเจ้ากระแผลไหม
ฮะ
ของเก่ามิ้วเจ้ากระแผล
ขามฟีนป่ะ
ทำนี่ก็ทำ
คอยบ่อยากขามคอยจะไปเตะคอยมีโปรแกรมขาอยู่คอยย่านคอยขาคอยพีก
พร้อม5 ต่อ 5
5-5ครับป๋าทัดเสิร์ฟครับ พี่อ้วนเปิดโอ้ยมือธรรมดามือธรรมดามือข้านี่ต้องถอดเสื้อครับอันนี้มือยกถอดเสื้อครับ แต่เรื่องตัวยกนี่เดือดกว่านะครับ เปลี่ยนข้างครับ เปลี่ยนข้างนะครับ รับชมกันต่อนะครับ ถ้าเป็นมวยก็พักยกแล้วครับถ้าแบดมินตันก็จบเกมนะครับ
พร้อม 6 ต่อ 5
พักกลางเกมนะครับ6-5ครับยังสูสีนะครับแต้มครับ ปาดยาวๆผ่ากลางไปครับไม่มีคนรับครับ
พร้อม5 ต่อ 6
5-6ครับ โอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
อ๋อ6-5
6-5ครับป๋าทัดเสิร์ฟมาครับพี่อ้วนเปิดหัวเอาลากเล่นนะครับตะกร้อเดี่ยวมืออาชีพครับมาจากรามอินทรานะครับไม่แน่จริงไม่มานะครับนี่
ออก
โอ้โหปาดออกนิดเดียวเองครับ
อ๋อ7-5
7-5ครับเสิร์ฟอีกทีหนึ่งเปิดได้ครับลูกนี้ยกหน่อยหนึ่งพอดีคำ ปาดไป ครับไม่ได้ครับเขียวมรณะจริงๆครับฝั่งนี้ครับ
อ๋อ5-7
ป๋าทัดก็ตะกร้อเดียวนะครับ เสิร์ฟไปไม่เปิดเลยครับลากเล่นเองเลยครับ
ใครมักเล่น
พินไว้นะครับ
จกไม่ง่ายเลยแต่ว่า
อ๋อ7-5
มันไปเลย
ป๋าเทศเดียวยังครับยังครับว่าเขาบอกว่าให้คู่ต่อไปนี่ครับ
เกมได้ป่ะ
ตอนแรกว่าจะเดียวมัน FC บอกว่าอย่าเพิ่งเดียวครับ อาจารย์ต้นบอกให้ใส่เกิบแล้วยังไม่ได้ใส่เกิบเลยครับ
อ๋อ5-7
ยังได้ไหม โอ้ยเกือบโดนกล้องผมครับผมนั่งสูงประมาณ3 เมตรนะครับลูก เตะหลังเท้าครับ ทั้งสองฝั่งนี้เขาห้ามข้ามหลังเท้าครับป๋าทัดเขาห้ามข้ามหลังเท้าฝั่งนี้ก็ไม่ข้ามหลังเท้า ข้ามเขียวเสียกัน
อ๋อ6-7
ไม่ข้ามเขียวเสียกัน ลากเองครับลากเองครับ หยอดไปติดหลังเท้าอีกเอาท่าเดียวกันครับ โอ้โห7 เท่าแล้วครับ
ถ้าตะกร้อค่ายชาติมันดูด้วย ไม่ดู ลูกนี่ผมหัดให้เนี่ย แกน้ำหนักขนาดเนี้ย แกนี่คือนักตะกร้อที่เตะในโรงยิมได้
อ๋อ7-7
ดูไว้ดูไว้เติมดูไว้
โอ้โหลูกนี้ ป๋าทัดนี่ถนัดเลยนะลูกเวอร์นะครับยกขาช่วยด้วยนะครับ
ในโรงยิมไม่ได้
สมัยแก ยังไม่ถึง40 30กว่าๆเนี่ยโอ้โห วัยรุ่นอายเลยครับ
มึงมาหัดนะ
ล้วงมาประมาณนู่นนะครับ
อ๋อ 7-7
หัวเข่าครับ ป๋าอ้วนนี่ก็ถือว่า
อ๋อ
ใส่ปันตาตะกะแตนมัน
7-7
<laughs> เอาพี่ไก่ครับพี่ไก่
ได้แต้ม
พี่ไก่อ่อยป่ะครับ
อ๋อ8-7
8-7ครับแซงแล้วนะครับฝั่งโน้นครับ มองไม่เห็นหรือเปล่าครับอยู่ฝั่งโน้นครับ โอ้โห
พร้อม7-8
7-8ครับ ก็กลับไปกลับมานะครับเอาไปไหนครับเอาเข้าหัวแล้วยังปาดได้ครับ โอ้ถอยหลังปาดเลยครับ โอ้เขียวอาชีพจริงๆครับ ตรงนี้ถ้าเป็นผมเป็นหัวอย่างเดียวแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับ
พร้อม8-7
8-7ครับ โอ้โหปาดผ่ากลางมาไม่มีคนรับเลยครับ
ดี พร้อม7-8
7-8ครับลากเองแล้วครับลูกนี้ลากเองแล้วครับเอาไปไหนครับ โอ้ ออกประมาณ 3 วาครับครั้งนี้
ออก พร้อม8-8
โอ้ยเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ โอ้ยกงามครับลูกนี้โอ้ยปาดเสน็ตเลยครับยกสวยเกินไปครับ ขอโทษตัวยกครับ ยกสวยจริงครับลูกนี้ครับ
พร้อม9-8
แซงเลยครับฝั่งโน้นครับคนแก่เตะกันนี่มัน
ออก
ดูยากจริงแต้มเนาะแซงกันกลับไปกลับมาครับ ไม่เหมือนวัยรุ่นนะครับแซงก็แซงยาวเลย โอ้ยลมมีพลอยแม่เลย เย็น
พร้อม 8-9
เย็นมีแห้งครับ มันเย็นไหม อ้าวปาทาดล่างเองแล้วครับลูกนี้ โอ้โห ยังเหมือนเดิมครับ
พร้อม9-8
9-8ครับ อยู่หลังมาครับเปิดออกไม่ออกเอาหันหลังยกให้เลยครับคราวนี้ไปไหนครับโดนเกี่ยวไม่อยู่ครับ <laughs>
พร้อม8-9
จอนหลังเท้าบอกว่าไงวันนี้ว่างเขามาดูเขาเล่นตลกกันที่สนามสาทรนะครับ วันนี้ก็ สนุกสนุกครับการกีฬาครับอย่าไปคิดอะไรมากนะครับดูเพลินๆไปนะครับ
พร้อม 9-8
ถ้าคนชอบนะครับ ถ้าคนชอบก็คือชอบครับ
เสีย พร้อม8-9
8-9นะครับ โอ้โห <laughs> พี่อ้วนเอาหน้าอกรับเลยครับ <laughs>
อ๋อ9-8
9-8ครับ ป๋าอ้วนป๋าอ้วน โอ้โหเหลี่ยมนี้ครับ
อ๋อ8-9
8-9ครับ พี่ไก่เปิดหัวครับ ยกยังสวยงามครับโอ้ยลูกนี้ถีบบอกเลยครับ9-9เอาสูสีแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ9-9
9-9ครับ
ได้แต้ม
เอาละครับ10
อาเจียก็บ่ได้ถามครับ
อ๋อ 10-9
ฮะ
ถามครับพวกนี้
แรกหางก็ไผ่
ถูกปะ
คอยก็ไผ่ล่ะ เออ อ้าวเหลือลูกเดียวแล้วครับเอาไปมาครับฝั่งนี้ครับ
ผมแรกถามได้ปะเนี่ย
ถามไอ้ตัวนั้นด้วยว่ามันอายไหมนั่นน่ะ
อ๋อ แต้มเกม11-9
11-9ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ปาดลงนี้ครับถ้าติดเน็ตก็เรียบร้อยนะครับ เอา กลับไปกลับมาครับตะกร้อครับ
ใช่กลางแดดมันปาเตียมันใช่กลางแดดบ่
อ๋อ
ฮะ
กลางแดดบ่มันใช่
9-11
แดดต้องร้อยแดดลงแล้ว
ไก่บ่ ไก่บ่จากนี้ไป
ก็ไกลเติบยุ่นแล้ว แล่นจากนี่ก็ แล่นออกพระรามสองก็ตรงอย่างเดียว
ไอ้พุ่นละบ่
หืม
มอนโรอันที่ยอดจัดที่บ่
เออที่มึงยอดชัดนั่นแหละ
เขาไปมุ่งบ้านมันตึงอ่ะ
เออหมู่บ้านน่ะมอนใช้ซีแหละ
เลี้ยวซ้ายกลับไปวงสนามกอล์ฟเขายอดเขานะ
อ๋อ
แม่นนั่นมันก็ล่ะมองมึงยอดจัดล่ะ
11-9
อ้าว
อ๋อ
ตะกร้อจะพลิกไหมครับ
9-11
กลับไปกลับมาครับตะกร้อครับ โยงหลังดีมากเลยครับ เอาย้อนหลังครับ ยังปาดได้ครับได้ไหมพี่ไก่ได้ไหมยาวมาไหม โอ้โห10แล้วครับเอา มาดูครับอีก2แต้มฝั่งนี้เหลือแต้มเดียวฝั่งนู้นเหลือ2แต้มครับ ก็คนแก่ครับ จะว่ากันครับ ก็อยู่ในเวทนี้นะครับตะกร้อคนแก่ครับ
พร้อม10-11
10-11ครับ ลงหลังอีกแล้วครับเปิดครับ เอาปาดยาวๆ โอ้ยกไม่โดนครับลูกนี้ครับ
พร้อม11-10
เกือบเกมนะครับ
พร้อม10-11
10-11ครับไปไหนครับพี่ไก่โยงหลังครับโยงดีด้วยนะครับหันหลังยกอีกแล้วครับ เอาแล้วครับ11เท่าแล้ว แต่ก็ ตาย ผมนั่ง ดูอยู่นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะออกฝั่งไหนครับ ถึงฝั่งนี้จะได้11ก่อนผมก็ยังไม่รู้เลยฝั่งไหนจะได้12ก่อนนะครับแต่ก็ครับ มันเป็นอะไรที่ คาดเดาลำบากจริงครับ
พร้อมได้ตรงนี้
ว่าบทจะเสียก็เสียง่ายๆนะครับ
11-11
ตัวค่าแต่ละฝั่งเอาเสิร์ฟดีด้วยครับลูกนี้ไปไหนครับไปไหนครับเอา บอสเสิร์ฟดีแล้วครับลูกนี้ครับเสิร์ฟดีมากๆเลยนะครับ
พร้อม11-11
ปาดใส่เน็ตเองครับฝั่งนี้แพ้ไปครับ เรียบร้อยครับสรุปก็เป็นฝั่งนี้ชนะไป12-11นะครับแต้มเดียวนะครับ ฝั่งป๋าทัดแพ้นะครับฝั่งป๋าอ้วนกับพี่หวันชนะนะครับพี่อ้วนกับพี่หวันชนะนะครับ12-11ครับ โอเคครับเดี๋ยวคู่ต่อไปเดี๋ยวค่อยดูต่อนะครับผมขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ